วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับเซียนบูมบอลเต็งครับประจำวันพฤหัสนะฮะก็จริงๆวันนี้บอลไม่เยอะเลยแหละตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปด้วยนะครับแต่ก็อยากให้ได้ร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเน้นร่วมสนุกกันแล้วกันนะไม่ต้องเน้นผลงานอะไรมากมายนะครับแต่ก่อนอื่นขอไปเช็คผลงานเมื่อวานกันสักหน่อยนะฮะวันพุธเป็นยังไงกันบ้างนะครับเอาเฉพาะตัวที่เข้านะครับก็ตัวแรกนะครับผมให้อยู่ต่อแมนยูราคา1ลูกนะครับจบ 3-2 แมนยูชนะตัวนี้เจ้าไปนะครับตัวที่2นะครับผมให้อยู่รองฟอเรสต์ครึ่งลูกนะครับจบ 0-0 คู่นี้อยู่รองฟอเรสต์กินเต็มไปนะครับคู่ที่3นะครับผมให้อยู่ต่อแมนซิตี้ทีมเยือนราคาครึ่งลูกแบบมีเสียวนะครับก็จบแบบเสียวๆเหมือนกันนะชนะไป 1-0 ตัวนี้กินเต็มนะครับคู่ถัดมานะครับผมให้อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคา1ลูกถ้วนนะครับจบลิเวอร์พูลชนะ 2-0 นะครับอันนี้กินเต็มไปถ้าเกิดว่ามีโดนแค่บินเดียวก็คืออยู่ต่อยูเว่ลูกครึ่งควบ2นะครับอันนี้จบเสมอในเกมนะแล้วก็เอมโปลีโดนจุดโทษชนะไปนะครับภาพรวมถือว่าโอเคแหละนะผมว่าน่าพอใจอยู่ทั้งหมด6บินเนี่ยเข้า4เจ้า1เจ๊ง1นะผมว่าโอเคนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนฟุตบอลวันนี้นะครับ3คู่นะครับไม่ต้องบอกเลยว่าคู่ไหนบ้างนะครับแต่ร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ทั้ง3คู่นี้เลยนะครับทายสกอร์ถูกต้องทั้ง3ตัวรับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปและ VIP รับไป 10,000 บาทเลยนะครับคู่ปลอบใจวันนี้เป็น Premier League อังกฤษนะครับเวสต์แฮมกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ100 บาทสำหรับขาจรและ300 บาทสำหรับ VIP โดยหากใครสนใจครับที่จะร่วมสนุกสามารถทักมาสอบถามกติกานะครับหรือว่าสมัคร VIP ได้ที่ LINE @บอม88 นะครับรวมถึงใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์ทางด้านกีฬานะครับผมที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับผมอยากจะลงทุนหย่อนเงินสักนิดนึงก็ทักมาหาผมได้เช่นกันที่ LINE @บอม88 นะครับให้ผมดูแลรับรองว่าสบายใจแน่นอนนะฮะ โอเค3คู่วันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันสักก่อนนะขอ 20,000 ซับก่อนปิดฤดูกาลเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆมาแจกแหลกกันแน่นอนในแมตช์สุดท้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่าฮะ คู่แรกครับไปเริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยนะครับของสาธารณรัฐเช็กนะครับวิคตอเรียเพลเซนครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับสลินนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยอันนี้พูดตรงๆอย่าโกรธนะผมเอามาเติมนะครับให้มันครบ3คู่เท่านั้นเองเพราะว่าบอลลีกใหญ่มันมีแค่2คู่มันจัดกิจกรรมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันนะผมก็อยากแจกเงินนะเนาะ ในส่วนของบอลถ้วยครับรอบนี้เนี่ยรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วนะครับผมเมื่อรอบที่ผ่านมานะครับก็ทางฝั่งของวิคตอเรียพิลเซนเนี่ยบุกไปเอาชนะอุสตี้ได้4-3นะครับขณะที่สลินครับบุกไปเอาชนะโอปาวามาได้2-1นะครับผมส่วนผลงานช่วงหลังของทั้งคู่นะครับวิคตอเรียเพลเซน5นัดหลังสุดในทุกรายการครับคือการชนะ3แล้วก็แพ้2เกมล่าสุดนี้เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้สลาเวียปรากครับทีมยักษ์ใหญ่มาคาที่เลยฮะ1-3นะครับสลาเวียปรากก็ดูแล้วน่าจะได้แชมป์ลีกนะครับเพราะตอนนี้นี่ทิ้งห่าง รองจ่าฝูงอย่างวิคตอเรียเพลเซนเนี่ยถึง 13 คะแนนแล้วนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ในลีกนะฮะคือเพลเซนเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงจากสลาเวียปรากอีกทีนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนครับผม 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 3 เกมล่าสุดเนี่ยคือการชนะรวดทุกเกมเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเซลีนเนี่ยอยู่ในระดับคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยนะครับก็คือลีกล่างเลยนะที่แบบยังแบ่งเป็นภาคเป็นกรุ๊ปๆอยู่เลยนะครับก็เลเวลค่อนข้างต่างกันเยอะพอสมควรครับเอาตรงๆไม่รู้ว่าหลุดเข้ามาถึงรอบนี้ได้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าคู่นี้ก็เจอกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าทางด้านของเซลีนเองเนี่ยก็เคยเป็นทีมที่อยู่ในลีกบนมาก่อนเหมือนกันเพิ่งจะตกชั้นไปฤดูกาลที่แล้วนะครับโดยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทั้ง2ทีมเจอกันถึง3แมตช์เลยทีเดียวนะครับก็แมตช์ลีกเย่าเยือนเนี่ยเพลเซนเอาชนะไปกับแล้วชนะแหลกด้วยนะเปิดบ้านชนะ 3-0 เกมเหย้านะครับเกมเยือนบุกชนะ 7-1 อันนี้ในฟุตบอลลีกเหย้าเยือนนะครับแล้วก็เจอกันในฟุตบอลถ้วยรายการนี้เลยครับรอบรองชนะเลิศนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็เป็นวิคตอเรียเพลเซนครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้สบายๆเหมือนกัน3-0นะฮะโอ้ต้องบอกว่า head to head นี่ เพลเซนนี่แบบกินขาดกินยับเลยครับซึ่งวันนี้ครับต้องพูดถึงตัวผู้เล่นนะฮะเราคงไม่พูดกันเยอะนะเพราะว่าเอาตรงๆคงไม่มีใครรู้จักนักเตะของทั้งสองทีมสักเท่าไหร่นะครับหลักๆเพลเซนครับก็น่าจะใช้แดเนียลวาซูลินนะครับกองหน้าเช็คตัวเก่าวัย 26 ปี ยืนเป็นกองหน้าตัวหลักนะครับคู่กับทางด้านของอีริกเจอร์กานะฮะตัวนี้เป็นเด็กปั้นของสโมสรอยู่ละแล้วก็ถูกดันขึ้นมาเล่นในวิคตอเรียเพลเซนชุดใหญ่นะครับหรือไม่ก็อาจจะได้เห็นมาไทชวีตรานะครับกองหน้าตัวเก่าวัย 32 ปีซึ่งเป็นตัวหลักของทีมมาตลอด 3 ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยลงเป็นตัวจริงก็ได้เช่นกันต้องดูว่าเพลเซนเนี่ยเอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนนะครับเนื่องจากในรายการเนี้ยคือมันเป็นบอลถ้วยนะฮะแล้วเจอทีมที่แบบรองบอลเยอะมากๆด้วยนะครับก็อาจจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นแต่เชื่อว่าพาเวลซูลิชนะครับผมตัว playmaker ตัวหลักซึ่งแบบเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในทีมแล้วนะฮะแล้วก็เล่นดีแบบดีโดดเด่นมาเลยน่าจะได้พักในวันนี้นะครับคงไม่ได้ใช้งานนะฮะรวมถึงผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมาตินเยดิก้าด้วยนะครับวันนี้ก็น่าจะได้พักแล้วก็ใช้มือ2ลงแทนเช่นกันขณะที่เซรีนี่ยังไงก็ต้องชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับผมแต่ชุดใหญ่ของพวกเขาเนี่ยผมไปดูมาแบบคร่าวๆนะเอาคร่าวๆพอเราไม่ต้องดูกันเยอะนะครับเพราะว่าไม่รู้จักกันอยู่แล้วส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะเยาวชนนะครับรุ่นแบบ 19-20 นะซึ่งเป็นตัวยืมมาจาก ทีมสโมสรใหญ่ๆครับเขาปล่อยตัวเยาวชนมาให้ยืมนะฮะเล่นร่วมกับไอ้พวกนักเตะที่เป็นดาวโรยอายุแบบ30กว่าอะไรเงี้ยที่อยู่กับทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทีมรวมดาวกระจายซะมากกว่านะผมว่าเซลีนเนี่ยอันดับในลีกของพวกเขาเองคอนเฟอเรนซ์เองตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าดีมากด้วยครับสรุปให้แบบสั้นๆเลยครับคู่นี้บอลมันห่างชั้นกันมากนะครับแล้วก็ดูจากสถิติเอาแค่เฉพาะ3เกมหลังสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยวิคตอเรียเพลเซนเนี่ยไล่ถล่มเซลีนยับเลยนะครับผมแบบทุกเกมจริงๆนะครับเรทเปิดคู่นี้มานะครับผมทางด้านของเจ้าถิ่นเนี่ยเพลเซนต่ออยู่2ลูกควบ2ลูกครึ่งแมตช์ก่อนเพิ่งจะอกหักจากการแพ้สลาเวียปรากไปทำให้หมดลุ้นแชมป์ไปแบบค่อนข้างจะเกือบๆจะ 100% แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าวันนี้น่าจะต้องหาอะไรฮิวใจ แฟนบอลกันสักหน่อยเล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับเจอทีมรองบอลแบบนี้ต้องเละเทะเท่านั้นครับ 3-0 มีแน่นอนคู่นี้จัดไปนะครับที่วิคตอเรียเพลเซนราคาต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับยังไงก็กินครับค่อนข้างมั่นใจนะครับ จบคู่แรกผ่านไปครับแหมนึกไม่ออกจะพูดอะไรดีนะแทบไม่รู้จักตัวผู้เล่นเลยมาดูคู่ที่2ดีกว่าครับรอบตี 2:45 ทีครับไปที่ศึกกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับผมเป็นโบโลญญาวันนี้เปิดบ้านเจอกับเอซีมิลานครับทั้ง2ทีมอันดับติดกันเลยนะครับโบโลญญาเนี่ยอยู่ที่8ครับ25นัด41คะแนนยิง38เสีย31ประตูได้เสียบวก7ครับอันดับเนี่ยเป็นรองมิลานอยู่แค่ลำดับเดียวเพราะมิลานอยู่ที่7นะครับแต่ว่าแต้มเท่ากันนะมิลานก็25นัด41คะแนนครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยยิง37เสีย26ครับประตูได้เสียบวก11เอาง่ายๆก็คือมิลานเนี่ยแต้มเท่ากับโบโลญญาแต่ประตูได้เสียดีกว่าและอยู่อันดับที่7นะครับผมซึ่งตอนนี้ถ้าดูจากตารางคะแนนครับอันดับ9 8 7 6โอ้แต้มนี่พร้อมจะสลับกันได้ทุกวีคนะครับเพราะว่าห่างแค่ 1-2 แต้มเท่านั้นเองนะครับผลงานช่วงหลังกันบ้างฮะมิลานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ2เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับเสมอเฟเยนูร์ดนะฮะ 1-1 ในฟุตบอลยุโรปตามด้วยเกมล่าสุดบุกแพ้โตริโนในลีกครับ1-2นะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ส่วนทางฝั่งโบโลญญาครับผมช่วงหลังมาดีครับยกเว้นเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้ปาม่า0-2นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไร้พ่ายมาเนี่ยเกือบจะโอ้ไม่เกือบครับไร้พ่ายมา10เกมติดต่อกันเลยนะครับเสมอกับชนะอย่างละครึ่งเลยนะฮะผลงานดีครับโบโลญญาจริงๆโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ย4นัดหลังสุดชนะรวบทุกเกมไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็นบอลลีกนะครับชนะทั้งหมดเลย4เกมติดต่อกันแล้วนะฮะแล้วดูผลงานเกมเยือนมิลาน5นัดหลังสุดชนะ1แพ้4นะครับ วันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจเลยครับผมการเจอกันของทั้งคู่ช่วงต้นฤดูกาลมิลานก็กินโบโลญญาไม่ลงด้วยนะครับที่ซานซิโร่เนี่ยจบลงด้วยการเสมอไป2-2นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับสถิติโดยรวมนะย้อนหลังกลับไปมิลานก็ยังคงดีกว่านะครับในเรื่องของ head to head นะซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะทีมใหญ่อย่างมิลานยังไงต้องดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับ สภาพความพร้อมวันนี้ครับมิลานครับไม่มีทางด้านของคายวอลเกอร์นะฮะไม่มีรูเบนลอฟตัสชีครับไม่มีอเลโซฟลอเรนซีแล้วก็เอเมอร์สันโรยัลนะครับกองหลังนะที่ไม่พร้อมลงสนามหลักๆนี่เสียดายนะครับเพราะว่าคายวอลเกอร์นี่ย้ายมาจากแมนซิตี้นะเอซีมิลานยืมตัวมานี่โอ้เล่นดีมากครับเล่นในลีกอิตาลีนี่ดูปี๊ดป๊าดดูเร็วเลยอยู่ใน Premier League นี่แกดูช้าไปเลยนะฮะส่วนฝั่งของโบโลญญาครับวันนี้นะครับจะขาดกองกลางตัวหลัก1ตัวแน่ละก็คือเอมิลโฮมนะครับผมเป็นตัว playmaker ทีมชาติสวีเดนนะครับขณะที่ เยนออสเตกาดนะครับกับทางด้านของเอสตานิสเปโดรล่าอันนี้เนี่ยเป็นนักเตะ ในลูกหม้อของทีมนะเป็นนักเตะเยาวชนว่าอย่างนั้นนะครับอาจจะไม่ได้ใช้งานหลักสักเท่าไหร่ก็วันนี้บาดเจ็บลงสนามไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวหลักอื่นก็ยังอยู่ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองกลางครับอย่างเรโมฟลูเลอร์นะครับผมรวมไปถึงนิโคล่าโมโรครับช่วงหลังเล่นดีด้วยนะครับวันนี้ลงสนามได้ทั้งหมดนะครับกองหลังก็จะมีจอลูกิมี่เนี่ยยืนเป็นตัวค้ำหลักขณะที่เกมรุกแน่นอนครับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับผมเอนดอยนะครับจะยืนเล่นเกมรุกร่วมกับซานติโกคาสโตรนะฮะแล้วก็ทางด้านของนิโคโล คัมเบียนยี่นะครับอันนี้ที่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นโบโลญญานะส่วนทางฝั่งเอซีมิลานนะครับวันนี้เนี่ยเกมรุกครับน่าจะใช้ซันติโก กิมิเนสครับยืนเป็นหน้าเป้าเพราะว่าตอนนี้เล่นดีมากๆนะครับโดยจะมีทางด้านของชอเฟลิกซ์แล้วก็ราฟาเอลเลอารวมถึงคริสเตียนพูลิซิชเนี่ยคอยสนับสนุนนะครับผมอยู่ด้านหลังนะครับเกมรับมีมาลิกเทียวเนี่ยยืนค้ำไว้ยืนคู่กับพาฟโลวิชนะครับผมโอ้จริงๆนี่ผมว่าทีมเอซีมิลานดูดีกว่าโบโลญญาเลยนะเพียงแต่ว่าเกมเยือนมันห่วยครับเอาตรงๆห่วยมากด้วยขณะที่โบโลญญานี่เกมในบ้านนี่ดีดีเลยนะครับมันก็เลยทำให้คู่นี้ออกมาในทรงที่แบบสูสีสูสีนะฮะแล้ววันนี้บอลลีกด้วยอ่ะแล้วแต้มเท่ากันอันดับติดกันครับทุกอย่างมัน คือเอาเป็นว่าเสมอไม่เป็นผลดีกับทั้งสองทีมเอาอย่างนี้เลยนะเพราะว่าไอ้ทีมอื่นที่มันไต่ๆอยู่รอบๆนะอีก 3-4 ทีมนี่แบบมันจะดีด้ากันเลยถ้าเกิดเสมอแล้วแบ่งแต้มกันไป1แต้มเนี่ยนะฮะอันดับก็ไม่เปลี่ยนด้วยครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะครับโบโลญญาเนี่ยเพิ่งจะพลาดท่าเกมล่าสุดที่แพ้มานะครับหลังจากก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะ5เสมอ5นะจาก10เกมก่อนหน้านั้นหลังสุดนะครับผมเกมในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ8นัดหลังสุดชนะ6เสมอ1แพ้1โดย4นัดหลังสุดคือการชนะรวดนะครับอันนี้ทวนอีกรอบหนึ่งส่วนเอซีมิลานเนี่ยเอาตรงๆนะภายใต้การคุมทีมของเซอร์โยคอนไซซาวเนี่ยผมว่าส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เล่นไม่ได้ดีด้วยครับผลงานไม่ดีแล้วก็เล่นไม่ดีด้วยที่สำคัญอ่ะคือมันส่งบอลมันไม่ได้ด้วยนะฮะ เกมเยือนเนี่ย พวกเขาเนี่ยก็โอ้โหแพ้เยอะมากด้วยนะครับ5นัดหลังสุดอย่างที่บอกนะชนะ1แพ้4นะครับผมผลงานแบบนี้นะฮะบุกมาเยือนโบโลญญาเนี่ยผมว่าเต็มที่เนี่ยเสมอก็เต็มกลืนแล้วดูแล้วมีโอกาสที่โบโลญญาจะชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับคือมิลานฤดูกาลนี้อยู่ได้ด้วยเกมเหย้าจริงๆครับถ้าเป็นเกมเยือนนี่ไม่ไหวเลยดีนะเกมเหย้าพวกเขาเล่นดีมากอะแต่เกมเยือนคือแบบเนี้ยผมว่าโอกาสจบเสมอสูงมากครับเพราะว่าด้วยความที่มันสูสีอะโบโลญญาเองก็อาจจะแบบแผ่วๆไปเหมือนกันในแมตช์ล่าสุดอะผมว่าก็กินมิลานยากนะครับแต่มิลานเองผมว่าก็ไม่สามารถที่จะบุกมากินโบโลญญาได้ถึงถิ่นเหมือนกันอัตราต่อรองเปิดมาเสมอครับเสมอทีมเยือนมิลานเสียน้ำมากกว่านิดหน่อยคู่นี้ผมขอเลือกอยู่ทางฝั่งของเจ้าถิ่นโบโลญญาดีกว่านะผมว่าดูทรงบอลแล้วเล่นในบ้านเนี่ยน่าไว้ใจได้มากกว่านะครับคู่นี้อยู่โบโลญญาเจ้าถิ่นราคาเสมอนะฮะถัดมาครับไปดูศึกฟุตบอล Premier League อังกฤษนะครับคู่สุดท้ายของเรานะครับตี 3ตรงวันนี้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ทีมเยือนตอนนี้กำลังหนีตายแบบสุดชีวิตเลยนะครับตอนนี้เป็นรองบ๊วยฮะ19ครับ26นัด17คะแนนครับยิง25เสีย59ประตูได้เสียติดลบอยู่34ลูกนะครับผมขณะที่ทางด้านของเวสต์แฮมอยู่ที่16นะครับแต่ว่าแต้มค่อนข้างห่างจากโซนสีแดงเยอะเลยอ่ะผมว่าปลอดภัยนะครับ26นัด30คะแนนครับยิง30เสีย47ประตูได้เสียเนี่ยติดลบอยู่17ลูกนะครับผลงานของเวสต์แฮมนัดล่าสุดนี่โอ้โหต้องบอกว่าพรีเมียมมากนะบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลเฉยฮะ1-0หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาเนี่ยไร้ชัยชนะมาถึง4เกมติดต่อกันจากการแพ้3และเสมอ1นะครับเป็นทีมที่แบบวันไหนมาคือมาเลยอ่ะไม่สนนะเย่าเยือนไม่สนทีมใหญ่ทีมเล็กเลยนะครับแต่ว่าเกมในบ้าน5นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะต้องบอกก่อนนะฮะส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับผมผลงานช่วงหลังๆนะครับแพ้มา4เกมรวดติดต่อกันเลยนะเลสเตอร์ซิตี้ฮะ เหนื่อยอะเอาตรงๆเลยเหนื่อยมากครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่วันไหนมาก็มาเหมือนกันนะแต่วันไหนไม่มาก็ไม่มาไม่เอาใครเลยครับเกมเยือน5นัดหลังสุดก็ชนะ1แพ้4นะครับอันนี้แค่เฉพาะ5นัดหลังสุดนะแต่ถ้ามองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นนี่โอ้โหฤดูกาลนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะเกมเยือนได้แค่2เกมเท่านั้นคือชนะเซาท์แฮมป์ตันและชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับนอกนั้นเนี่ยแพ้เกือบหมดนะเสมอก็น้อยครับผมโอ้น่ากังวลน่าเป็นห่วงมากครับเจอกันแมตช์แรกนะครับผมที่บ้านเลสเตอร์นะฮะก็เป็นเลสเตอร์ครับที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ก่อน3-1นะครับเกมเยือนยังอยู่ในจุดที่แบบพอรับได้นะฤดูกาลก่อนเจอกันเย่าเยือนเลสเตอร์ทำได้ดีกว่าชนะทั้งเย่าทั้งเยือนครับเย่าชนะ 2-1 เยือนชนะ 2-0 นะฮะนั่นเท่ากับว่า3เกมหลังสุดเลสเตอร์ซิตี้ผลงานดีกว่าเวสต์แฮมนะครับอันนี้คืออะไรที่แบบพอจะพูดข่มได้บ้างนิดนึงนะฮะแต่ผลงานตอนนี้ข่มไม่ได้จริงๆนะครับ สภาพความพร้อมทีมนะคร่าวๆวันนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนเองก็ยังคงไม่มีทางด้านของฟาตาวูที่บาดเจ็บอยู่นะครับเจ็บเข่านะครับแล้วก็ทางด้านของแฮร์รี่ซุตต้านะฮะนักเตะทีมชาติออสเตรเลียรวมถึงริคาโดเปเรราครับกองหลังโปรตุเกสอีกหนึ่งรายซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นในแผงเกมรับวันนี้เจ็บทั้งหมดนะครับเกมรับน่าจะมีปัญหานะก็มีปัญหาแหละตัวหลักเจ็บนะครับผมส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมครับวันนี้นะครับมิเชล อันโตนิโอยังคงลงสนามไม่ได้นะครับรวมถึงนิคลาสฟูคุกด้วยนะ2เกมรุกตัวหลักครับกองกลางอย่างวลาดิเมียร์คูฟอลนะครับตัวสารพัดประโยชน์วันนี้ก็ยังคงลงสนามไม่ได้เช่นกันครับแล้วก็นอกจากนี้ครับลูคัสปาเกต้านะครับกองกลางบราซิเลียนก็เจ็บๆออดแอดนะครับเดี๋ยวลงได้บ้างเดี๋ยวลงไม่ได้บ้างวันนี้ลงสนามไม่ได้อยู่นะครับกับอีกหนึ่งตัวคือซิเซนซิโอซัมเมอร์วิลกองหน้าดาวรุ่งวัย23 ปีโอ้เสียดายตัวนี้นี่ของดีนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เจ็บเยอะไปหน่อยก็จะลงสนามไม่ได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าผู้เล่นรายอื่นของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยยังพร้อมลงสนามกันทั้งหมดนะครับจริงๆยังมีตัวดีๆเยอะครับเวสต์แฮมไม่ว่าจะเป็นโทมัสชูเชกนะครับอารอนวานบิซาก้าในเกมรับซึ่งวันนี้อาจจะได้ดันมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้วยนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของยารอโบเบนยืนค้างเป็นหน้าเป้าครับโดยมีคาร์ลอสโซเยอร์กับทางด้านของโมเมดคูดูสเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนอยู่ด้านหลังแล้วก็ยังมีเอซันอาวาเรสครับคอยคุมแดนกลางอีกโอ้แบบน่ากลัวนะเวสต์แฮมไม่ธรรมดานะครับส่วนฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับตัวเลือกมีไม่มากครับตอนนี้เจมี่วาร์ดี้อาจจะต้องลงเป็นกองหน้าตัวจริงไปก่อนนะครับผมเล่นร่วมกับทางด้านของโบนานอตเต้นะฮะแล้วก็ทางด้านของสเตฟี่มาวีดีดีนะครับขณะที่กองหลังครับบอลฟาสยืนคู่เวสตาการ์ดอันนี้ก็คงต้องล็อกไว้แบบนี้แหละคือกองหลังชื่อชั้นดูเหมือนดีนะแต่ว่าโอ้โหช้ามากครับช้าเป็นเรือเกลือเลยครับถ้าเจอกองหน้าเร็วๆในบอกตรงๆนะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีปัญหามากๆนะครับพูดไปแล้วเนี่ยคือโอกาสตกชั้นมันค่อนข้างสูงจริงๆนะฮะคือฤดูกาลนี้ติดตรงที่แพ้เยอะไปหน่อยชนะ4เสมอ5แพ้17นะครับจากการลงสนามใน Premier League ฤดูกาลนี้นะครับผม เขาเสียประตูค่อนข้างง่ายครับอันนี้คือประเด็นหลักเลยยิงประตูได้นะยิงประตูคู่แข่งได้ดีเลยล่ะแต่เสียประตู ค่อนข้างง่ายครับ วันนี้คงต้องดิ้นรนสุดชีวิตอะเจอกับเวสต์แฮมครับอย่างน้อยขอ1แต้มก็ยังดีนะครับผมเพราะว่าถ้าพูดถึงเนี่ยดูจากอันดับในลีกเนี่ยพวกเขาก็ยังมีลุ้นอยู่นะห่างจากวูฟแฮมตันแค่5แต้มและแข่งน้อยกว่าคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดวันนี้เดินเสมอได้ก็จะเหลือ4แต้มนะครับก็ขอบูพลาดสัก2เกมให้พวกเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแซงขึ้นไปได้แล้วล่ะแต่ตรงๆครับเหนื่อยครับเพราะว่ามันต้องเล่นเกมเยือนครับต้องบุกมาเยือนที่ลอนดอนเราเวสต์แฮมเองเนี่ยเกมในบ้านก็ถือว่า พอได้นะจริงๆยกเว้นช่วงหลังๆนะครับอีกทั้งยังมีสถิติครับเวลาที่เวสต์แฮมเนี่ยต้องเจอทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นทีมน้องใหม่เลื่อนชั้นขึ้นมาซึ่งก็คือทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยพวกเขาชนะได้ถึง11จาก14เกมเลยทีเดียวนะครับผมผลงานดีมากๆกับการเจอทีมน้องใหม่ว่าอย่างนั้นนะครับ เอาเป็นว่าถึงแม้ว่าช่วงหลังเลสเตอร์ซิตี้ผลงานจะเขาเรียกว่า head to head จะดูดีกว่าเวสต์แฮมก็ตามแต่ถ้านับแค่สถานการณ์ปัจจุบันดูแลเกมรับแบบนี้นะครับเจอเวสต์แฮมที่แบบคุณภาพทีมดีกว่านะในฤดูกาลนี้ก็น่าจะแพ้ไปตามระเบียบนะฮะแต่คงไม่ได้แพ้หนักหน่วงอะไรอ่ะ 1-0 อะไรแบบเนี้ย 2-1 นะผมว่าแพ้จนเฉือนนะครับอัตราต่อรองเปิดมาเวสต์แฮมต่อครึ่งควบลูกครับยังมองว่าเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ไม่น่ารอดนะครับน่าจะบุกมาแพ้คู่นี้อยู่ต่อเวสต์แฮมเจ้าถิ่นไปราคาครึ่งควบลูกนะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้3คู่เบาๆไปนะเน้นร่วมกิจกรรมอย่างที่ผมบอกไปนะครับตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปแต่ก็เอาซะหน่อยอยากแจกตังค์นะคู่แรกครับต่อวิตเตอร์เพลเซน2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับคู่ที่2ครับอยู่โบโลญญาเจ้าถิ่นราคาเสมอนะครับแล้วก็คู่ที่3ครับอยู่ต่อเวสต์แฮมราคาครึ่งควบลูกวันนี้บอลหน้าบ้านล้วนๆนะเดี๋ยวมาดูผลงานกันละกันย้ำอีกทีนะวันนี้คู่หลักคู่ปลอบใจของเราคือเวสต์แฮมกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับร่วมสนุกกันได้ใครสนใจนะครับทักมาสอบถามกติกาหลังไมค์และแอดบอม88อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับตามนี้นะฮะวันนี้เบาๆพอนะครับขอให้ทุกคนวันนี้บวกๆเฮงๆทุกคนแล้วกันนะปลายเดือนละเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับอีกมะรืนนี้หวยออกแล้วนะเดี๋ยวมาลุ้นหวยแล้วก็ลุ้นบอลไปพร้อมๆกันละกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ